วันนี้ครูจะมาให้ 2 เทคนิคเพิ่มยอดไลค์ให้เพจนะคะสำหรับใครที่กำลังเปิดเพจใหม่ๆ หรือว่าเปิดเพจมาแล้วไม่มีคนมากดไลค์เลยนะ วันนี้เอา 2 เทคนิคนี้ไปใช้แล้วคุณจะเห็นผลที่ชัดเจนนะว่ามันได้ผลจริงๆ วิธีการแรกนะคะ เวลาเราโพสต์เนี่ยให้โพสต์เข้าไปในเพจนะ นี่ในเพจแล้วก็เวลาเราโพสต์เนี่ยให้โพสต์เป็นแบบนี้ คลิปวิดีโอจ้าอย่าไปโพสต์เป็นตัวหนังสือนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Facebook เขาให้ความสำคัญกับคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดมาก เขาจะไม่ได้ มา เน้นในการที่จะดันข้อความที่เป็นตัวหนังสือ โพสต์ที่เป็นตัวหนังสือคำบรรยาย ให้ขึ้นสู่สายตาของคนที่มาดูเล่น Facebook มากนัก เพราะฉะนั้นโพสต์เข้าไปจ้ะอันที่เป็นคลิปเป็นรูปนะ เป็นไลฟ์ก็ยิ่งดีนะ เพราะว่าเขาสนับสนุนให้คนมาทำคอนเทนต์วิดีโอใน Facebook ค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากให้โพสต์ของคุณ สู่สายตาคนเยอะๆ แล้วคนเขาจะได้มากดไลค์นั่นแหละจะต้องโพสต์เป็นวิดีโอนะคะ รูปภาพแล้วก็ไลฟ์นะคะ วิธีการที่ 2 นั่นก็คือ คุณจะต้องเพิ่มความถี่ในการโพสต์นะคะ จากสมมุติว่าใครที่กำลังโพสต์อยู่วันละครั้งนะ ก็ให้เพิ่มขึ้นเป็นว่าวันละ2ครั้ง3ครั้งทำเป็นวิดีโอด้วยนะอย่าลืมนะจ๊ะไม่ใช่ว่าทำเป็นเพิ่มเป็น 2-3 ครั้ง แต่ที่เพิ่มเป็นตัวหนังสือหมดเลย แบบนั้นเขาก็ไม่ส่งออกให้นะ คุณจะต้องโพสต์เป็นวิดีโอค่ะ แล้วก็เพิ่มความถี่เข้าไปนะ เป็นประมาณ 2-3 ครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าพอครูบอกแบบนี้โพสต์ไปเลยวันละ 20 คลิป 30 คลิป แบบนี้ถ้าเกิดมันไปขึ้นในฟีดของคนที่กดไลค์คุณบ่อยๆบ่อยๆบางทีคนที่เขาเห็นตลอดเขาก็อาจจะรู้สึกรำคาญนะ เดี๋ยวเขาจะ unfollow ไปซะ โอเค เพราะฉะนั้นเพิ่มเข้าไปให้มันอยู่ที่ประมาณวันละ 2-4 ครั้งก็โอเคอยู่นะ วิธีการนี้จะช่วยเพิ่มการมองเห็นให้กับเพจของคุณเนี่ยมากขึ้นถึง 40% เลยนะคะ อันนี้มีคนวิจัยมานะคะ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ มันเป็นหลักการแบบนี้ คุณรู้ไหมว่าอันนี้มันคือแก้วอะไร คือลูกสาวของครูเนี่ยนะ น้องเอวาเนี่ยเขาอายุประมาณเกือบ3 ขวบแล้ว ไม่ยอมดื่มน้ำ แต่เมื่อไหร่ที่ครูเอาน้ำใส่แก้วใบนี้นะคะ ลูกสาวครูจะดื่มน้ำเยอะเป็นพิเศษ เพราะเขาบอกว่าอันนี้คือแก้วต้นกล้า มันคือแก้วที่เขาเห็นในนิทานที่เขาอ่านเป็นประจำ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการเดียวกัน มันคือหลักการของความคุ้นเคย พอเขาเห็นแก้วต้นกล้าที่เขาคุ้นเคย เขาก็อยากกิน เหมือนกันค่ะ เวลาลูกค้าเขาเห็น หน้าของคุณออกมาอยู่บน Facebook บ่อยๆ เห็น คลิปของคุณออกมาอยู่ในหน้าเพจหน้าฟีดของเขาบ่อยๆ เขาก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับคุณแล้วรู้สึกอยากหยุดดูมากขึ้น สมมติว่าในความรับรู้ของเขาคือ คุณคือคนที่ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการลดความอ้วนเพราะเขาสนใจ พอเห็นหน้าคุณมาเขาก็จะหยุดดูละโอเคไหมเห็นครูบีลีฟออกมาต้องสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำออนไลน์แน่นอนเลย การทำ passive income แน่นอนเลย การทำบ้านเช่าแน่นอนเลย สนใจนะคะ ก็หยุดดูกดดูละ แบบนี้แหละค่ะ มันเป็นการเพิ่มโอกาสนะ เพื่อให้คนเขาเห็นหน้าคุณบ่อยๆ จนรู้สึกคุ้นเคย แล้วหลังจากนั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยพอคุณโผล่มาเขาก็จะกดดูทันทีนะคะ2วิธีนี้อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มยอดไลค์ให้กับคุณได้โดยที่ไม่ต้องยิง ad เพิ่มเลยและสำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะอย่าลืมช่วยครูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้ออกไปถึงสายตาคนเยอะๆนะคลิปนี้แล้วก็ถ้าใครที่สนใจอยากมาเริ่มทำออนไลน์แล้วยังไม่รู้วิธีการเลยว่าจะเปิดเพจยังไงทำอะไรบ้างรูปโปรไฟล์รูป cover คืออะไรคะครูตอนนี้ครูได้รวบรวมเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะเอาไว้แล้วในคอร์สสอนมือใหม่ทำออนไลน์นะตั้งแต่เปิดเพจจนยิง ad ขายดีสำหรับคนที่เบื้องต้นเลยนะจ๊ะใครเป็นมือโปรไม่ต้องมานะแต่ถ้าใครยังงงๆว่าทำออนไลน์คืออะไรคุณมาถูกทางแล้วมาที่คอร์สนี้แหละครูปูพื้นฐานให้ใหม่หมดเลยและคัด กลั่นกรองความรู้ประสบการณ์การทำออนไลน์ 5 ปีของครูและยิง ad มาแล้ว 10 ล้านบาทนะจะมาสอนคุณว่ายิง ad ยังไงเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนแบนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ทำยังไงให้การทำออนไลน์ของคุณมันขายดีโดยยิง ad น้อยมากโอเคไหมคอร์สนี้นะคะครูให้ตอนนี้เป็นราคา Early Bird นะสำหรับคนที่ดูในคลิปนี้แล้วก็แฟนเพจของครูทุกคนนะอยู่ที่ราคา 4,900 บาทเท่านั้นเองจากราคาเต็ม 15,000 บาทครูบอกไปแล้วนะต้นทุนของคอร์สนี้เนี่ยมันคือค่ายิง ad 10 ล้านบาทของครูกว่าที่ครูจะได้ความรู้วิชาทั้งหมดมาแล้วครูมาสอนคุณแบบให้คุณเอาไปเริ่มต้นทำออนไลน์ในยุคนี้ได้และทำให้ขายได้ด้วยไม่ใช่แค่ได้ทำโอเคไหมถ้าใครสนใจก็ทักไปเลยนะที่ inbox หรือว่าจะทักไปที่ LINE แอดก็ได้ @ครูบีลีฟ อย่าลืมมีเครื่องหมายแอดด้วยนะจ๊ะ @ครูบีลีฟ แล้วจะมีทีมงานรอตอบคุณอยู่ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ